ที่อาจารย์เกริ่นไว้ว่าแล้วทำยังไงดีล่ะที่มันจะมี header หรือ footer ข้างล่างแล้วมันใส่แค่ครั้งเดียวแล้วมันมีทุกทุกหน้าเลยทำยังไงดีนะคะแล้วอาจจะใส่ไว้ด้านบนก็ได้อาจจะเป็นโลโก้เนาะแล้วก็อาจจะเป็นชื่อเรื่อง หรืออาจจะใส่ไว้ด้านล่างเป็นผู้จัดทำมีรูป นะคะเดี๋ยวอาจารย์ทดลองลองใส่รูปสักรูปหนึ่งแล้วให้มันปรากฏทุกหน้านะว่าทำยังไงคราวนี้เราไปหารูปกันก่อน อ่ะสมมุติอาจารย์รูปนี้แล้วกัน อ่ะตัวนี้นะคะมันจะเป็นรูปกราฟิกนะคะ อยากได้รูปนี้เนาะ อาจารย์คลิกขวา copy วาง อ่ะรูปนี้ คราวนี้ การได้รูปมาหนึ่งรูปนะคะเดี๋ยวเราอ้างอิงเนาะมันมีตัวนี้ค่ะ ถ้าเรา เล่นถ่ายภาพเราถ่ายภาพบนโทรศัพท์มือถือเราก็รู้จักตัวนี้อยู่แล้ว crop ใช่ไหมคะอ่าเราก็สามารถ crop ได้ อาจารย์จะเอาเซตนี้ไปใช้งานต่อเนาะ อ่ะเรียบร้อยประมาณนี้ เรียบร้อยนะคะอย่าลืมย่อขยายไปที่มุมด้านข้างนะคะรูปทรงมันจะได้ไม่เสีย อาจารย์จะเอาตัวนี้ค่ะปรากฏทุกๆสไลด์เลยอาจารย์จะให้มันอยู่มุมด้านนี้ อ่ะขนาด ประมาณนี้ สังเกต background มันสีขาวนี่แหละค่ะไปที่ color เนาะ ตัวดูดสีตัวนี้ค่ะ เนาะแล้วก็เอามาคลิกค่ะเห็นป่ะมันดูดสีให้แล้ว อ่ะขยายใหญ่ๆให้เห็นก่อน อ่ะเราเอาภาพไปใช้ประโยชน์ได้แล้วเพราะฉะนั้นอาจารย์อยากจะให้ตัวนี้ค่ะมันปรากฏตรงนี้ทุกอันเลยแล้วก็อยากจะได้คำว่าต้นไม้ฟอกอากาศไปด้วย copy นะคะ ทำฟอนต์เล็กๆ Header ตรงนี้คือทำแล้วมันจะปรากฏทุกทุกหน้าจอเนาะ ทุกสไลด์ไม่ใช่ทุกหน้าจอ อ่ะลองดูแล้วกันสมมุติอาจารย์ปรับเป็นตัว header ตัวนี้ header มันก็ไม่ควรใหญ่เกินไปเนาะ จับกรุ๊ปรวมกันเนาะเวลากรุ๊ปนะคะอีกครั้งหนึ่งคลิกที่วัตถุชิ้นแรกกด shift ที่คีย์บอร์ดค้างไว้แล้วคลิกที่อีกอันหนึ่งแล้วก็คลิกขวาค่ะแล้วก็กรุ๊ป มันจะไปด้วยกันเลยแบบนี้ ซึ่งถ้าเราคลิกขวาแล้วกรุ๊ปและ ungroup มันจะแยกจากกัน สังเกตเนาะคือคำสั่งพื้นฐานพวกเราเป็นหมดแล้วสิ่งที่จะแนะนำวันนี้คือเราต้องการทำงานให้สไลด์เราดูมีอะไรแปลกใหม่จากเดิม แล้วก็จะมีคำสั่งที่จะช่วยเราทำงานได้ง่ายขึ้นอ่ะเราได้มาแล้วค่ะหนึ่งอันอันนี้เราจะใส่ไว้ด้านบนให้มันปรากฏทุกๆหน้าเราอาจจะจินตนาการเป็นโลโก้บริษัท ก็ได้แล้วอาจจะเป็นหัวข้อเรื่องหรืออาจจะเป็นตัวเล็กๆไว้ด้านท้ายด้านล่างก็ได้นะคะเราทำได้หลายอย่างเป็นผู้จัดทำก็ได้เป็นชื่อผู้จัดทำเพราะนั้นอาจารย์ใส่ให้ดูทั้งรูปภาพและตัวอักษรซึ่งมันอาจจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะคะมองแล้วจะว่ามันขัดขัดเหมือนกันแต่ทำให้รู้ว่ามันทำได้นะคะดูวัตถุประสงค์ในการทำนิดนึงแล้วกันเนาะนะคะอ่ะสมมุติเราจะหยิบตัวนี้ไปเป็น header นะคะอันดับแรกเลยอ่ะอาจารย์ copy ตามมานะเราไปที่ view ไปที่ Slide Master เมนู view นะคะแล้วก็ Slide Master แล้วอาจารย์ก็ Control V เมื่อกี้อาจารย์ copy ไว้นะคะเราก็วางแล้วเราก็วางตำแหน่งที่เราต้องการวาง อาจารย์ไว้มุมนี้ เสร็จแล้วปิด นะคะ View Slide Master และอาจารย์ Control V เพื่อวางรูปแล้วก็ปิด อันนี้คือภาพที่เราสร้างไว้ลบออกแล้วกันเนาะอันนี้คือเราใส่ไว้ อาจารย์แล้วหน้าใหม่มันมาได้ยังไงเราลอง New Slide ค่ะ เห็นไหม New Slide ที่เป็นแบบนี้ New Slide เห็นไหมกี่รูปกี่รูปกี่สไลด์มันก็มาหมดเลย เพราะฉะนั้นอันนี้คือเอาไว้ใช้ประโยชน์ ด้านล่างล่ะด้านล่างอาจจะใส่ เลขที่สไลด์อ่ะเลขที่สไลด์ทำยังไงให้มันเป็นเลขที่สไลด์ Insert นะคะ เลขที่สไลด์นะ slide number แล้วก็เลือกที่ slide number คือในตัวสไลด์เนี่ยค่ะ เราสามารถใส่วันที่ได้นะนะคะ วันที่ได้ ใส่ slide number ได้ ใส่ footer footer คือข้อความ เช่นอาจารย์ลองใส่ให้ดูนะ หลักสูตรพระหธรรมศาสตร์ใส่ชื่อเจ้าของคนทำเนาะประมาณนี้ Don't show on slide อ่า title slide ก็คือไม่ต้องโชว์สไลด์แรก โดยปกติแล้วเวลาเรารันเลขสไลด์มันจะเริ่มที่ start อันที่สอง นะคะ ไม่ต้องโชว์สไลด์แรก apply to all มันจะอยู่ที่สไลด์แผ่นนี้ไอตัว footer ออกไปก่อนเนาะ ให้ดูเลขหน้าว่ามันทำงานได้เนาะ เลขสามอาจารย์ insert new slide นะคะ ได้เลขสี่เนาะ เดี๋ยวเราไปเอา footer ตัวนี้ออก เอาแต่เลขสไลด์ไว้นะคะ ข้อสรุปคือก่อนที่จะใช้คำสั่งเมื่อกี้นี้ต้องวางเมาส์ก่อนนะคะ ว่าเริ่มที่สไลด์แผ่นไหน นะคะ แล้วการทดลองดูก็คือเดี๋ยวเรากลับไปแก้ในวิวแล้วก็ slide master ได้นะ เดี๋ยวจะแอบไปหารูปสักรูปหนึ่งก่อน เลขหน้า เนี่ยค่ะ ตัวการ์ตูนเอามาใช้งานได้หมดเลยเนาะ อาจารย์เอาตัวนี้แล้วกัน Control C นะ อาจารย์อาจจะเอามาใส่เลขหน้านะคะ ตอนนี้อาจารย์จะจัดการกับเลขหน้าตัวนี้เนาะ View Slide Master เนี่ยค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวเอาออกไปก่อน ตัวนี้คือโค้ดที่เป็นเลขหน้าของเรา ตัวนี้นะคะ สังเกตเนาะ มันเป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมแบบนี้ เราสามารถที่จะเปลี่ยนฟอนต์ได้ปกตินะคะ อาจารย์ใช้สีเนาะ อ่ะ สีขาวนี้ ตัวนี้นะคะ แล้วเมื่อกี้อาจารย์เอารูปมาหนึ่งรูป อ่า ทำก่อน อาจารย์จะเอาเลขหน้าไปใส่ไว้ในนี้ นะคะ วางไว้ในนี้ แล้วก็ จัดวางให้มันอยู่ด้านหน้า Bring to front นะคะ ตัว arrange นี้ก็คือตัวจัดการเนาะ เรามองทุกอย่างเป็นวัตถุนะคะ เอาไปข้างหน้า เอาไปข้างหลังเนี่ย ตรงนี้น่าจะเคยใช้งานอยู่เนาะ ก็คือพื้นฐานเบื้องต้น อ่ะ คราวนี้สิ่งที่เราได้ อาจารย์ขยายขนาดใหญ่ นี่ค่ะ เราจะเอาอันนี้เป็นเลขหน้าของเราเนาะ จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ต้องมโหฬารขนาดนี้ก็ได้นะ แต่อาจารย์ทำให้มันมโหฬารขนาดนี้ก็คือเพื่อให้เราเห็นชัดๆเนาะว่ามันเป็นยังไง อ่าเดี๋ยวทำให้มันเป็นวัตถุอันเดียวกันก่อนเนาะก็คือคลิกที่เลขหน้า แล้วก็ชิป กดชิปที่คีย์บอร์ดแล้วก็คลิกที่ตัวดาว คลิกขวากรุ๊ป อ่าไม่ยอมให้กรุ๊ปซะแล้ว ถ้าไม่ยอมให้กรุ๊ปยังไงเราก็เลือกสองอันเนาะแล้วก็ขยับมันไปสองอัน สมมุติจันจะใส่เลขหน้าตรงนี้ เอาลงมาสักนิดนึงดูมันจะมโหฬารเกินไป Slide Master นะคะแล้วก็ปิดเนี่ยค่ะมาแล้วเลขสองมโหฬารเลยนะคะจริงๆแล้วไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้นะแต่จะอยากทำแล้วให้เรามองเห็นนะคะเนี่ยเห็นไหมสไลด์ต่อมาเลขสามสไลด์ต่อมาเลขสี่ถ้าจะ new slide ใหม่มันก็จะกลายเป็นเลขห้า new slide ใหม่กลายเป็นเลขหก นะคะเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นตรงนี้ก็คืออ่ะเรามาสรุปกันนิดนึง อาจารย์พาเราใส่ส่วนบนของสไลด์กับส่วนล่างของสไลด์ซึ่งส่วนบนของสไลด์เนี่ยเราอาจจะเป็นเรียกว่า header ส่วนหัวก็อาจจะใส่หัวข้อเรื่องให้มันปรากฏทุกๆสไลด์อาจจะใส่ภาพหรือบางครั้งอาจจะมองว่าเป็นโลโก้บริษัทโลโก้โรงเรียนนู่นนี่นั่นได้หรือด้านล่างด้านล่างอาจจะใส่ผู้จัดทำนะคะใส่เลขหน้าสไลด์นะคะ ทำได้ นะคะใส่ผู้จัดทำใส่บริษัทชื่อบริษัทใส่วันที่นู่นนี่นั่นทำได้ เพราะฉะนั้นในการทำงานพวกนี้ก็คือเราไปที่ View แล้วก็ไปที่ Slide Master ตัวนี้เนาะ Slide Master เพื่อที่จะสามารถวางข้อความนู่นนี่นั่นใส่เข้าไปมันก็จะปรากฏทุกๆสไลด์นะคะที่เราต้องการอันนี้คือเบื้องต้นเนาะอ่ะเดี๋ยวลองทำข้อความให้ดู หลักสูตรคหกรรมศาสตร์เนาะ ส่วนใหญ่แล้วลักษณะพวกนี้คือมันจะไม่ตัว ใหญ่นะคะมันจะเป็นอะไรที่ตัวเล็กๆนะ อ่ะสมมุติว่าเราอันนี้เนาะ เนี่ยค่ะ อาจารย์ คัดไปก่อนเนาะตัดไปแล้วไปใส่ที่ slide master นะคะ แล้วก็วาง วางไว้มุม ตัวนี้เมื่อกี้เห็นแล้วว่ามันใหญ่เกิน สมมติว่าประมาณนี้ อาจารย์ทำใน slide master อยู่เนาะเวลาออกจาก slide master ก็ close เนี่ยค่ะทุกสไลด์ก็จะเป็นแบบนี้อ่ะลองขยายหน้าจอให้ดูเวลา present เนาะ นะคะหน้าต่อมาเห็นไหมหน้าที่สองนะคะหน้าที่สามหน้าที่สี่หน้าที่ห้าหน้าที่หกมันจะเปลี่ยนไปอัตโนมัติอ้างอิงทำยังไงเว็บไซต์ที่เราไปอ่ะอาจารย์เอามาจากเว็บไซต์นี้อาจารย์คลิกขวาที่ address ตัวนี้นะคะคลิกขวา copy อันนี้เราเรียกว่าคัดลอก ยู อาร์ แอล นะคะแล้วเราก็สามารถวางได้เลยหรือใส่ text box ก่อนก็ได้ อ่ะมาแล้วหนึ่งอัน เนาะมีอันไหนอีกที่เรา อ่ะ อันนี้คลิกขวา copy เราเอามาจากไหนนะคะเราก็อ้างอิงให้เรียบร้อย อันนี้เป็น ยู อาร์ แอล ที่เราสามารถคลิกได้เลยนะคะ อันหนึ่ง คลิกขวา copy นะคะ ใส่นิดนึง เป็นฟอนต์เนาะขนาดนะคะ แล้วก็ตัวอักษรเราจะใช้ตัวนี้แทน ก็อาจจะปเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีอะไรก็ว่าไปเนาะ พยายามคุมโทนให้มันได้สามสีเนาะถ้ามันเยอะมากแล้วเดี๋ยว มันจะไม่ใช่ อาจจะเลยเถิดไปม่วงแล้วจริงๆต้องเป็น อื่นเนาะ ชิปกดค้างไม่ได้นะคะชิป ประมาณนี้ มีเส้นเส้นช่วยเราไหมที่เป็นเส้นเส้น ลองเอาอันนี้ไปดู อ่ะประมาณนี้ เนาะอ้างอิงนะคะ ไป มันเริ่มจะเป็นวาไรตี้แล้วเนาะ มันจะไม่ใช่ สีเดียวแล้วมันจะเริ่มวาไรตี้แล้ว อ่ะ เนาะดูมีอะไรหน่อยไหม นะคะดีกว่าเรียบๆเนาะก็ค่อยๆปรับตกแต่งไปสวยงามของแต่ละคนไม่ไม่เท่ากันเนาะแต่คำว่าสวยงามคือถ้าเรามีหลักการหรือเหตุผลประกอบ มันก็โอเคแหละนะคะ หลักการและเหตุผลประกอบของอาจารย์คืออะไร ก็มันน่าจะเป็นหัวข้อเพื่อจะได้เห็นเนาะว่าเป็นคนละเว็บกัน เนาะแทนจะใส่เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขหนึ่งเลขสองเลขสามมันสื่อความหมายถึงลำดับในการทำงานเห็นไหมอาจจะมีเหตุผลแบบนี้ประกอบเพราะฉะนั้นเราอาจจะใส่สัญลักษณ์หรือบูลเล็ตข้างหน้า มันก็แยกเนื้อหาว่ามันมีสามส่วนที่เราเอามาใช้ประกอบในการอ้างอิง